ผู้หญิงที่ผิวขาวแต่มีหัวนมดำเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็มีความสงสัยนี่คุณผู้ชายนะคะสงสัย
ผู้ชายถามใช่ไหม
ว่าที่พูดกันว่าผู้หญิงผิวขาวแต่หัวนมดำเป็นเพราะเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว จริงมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วหลังข้างนอกอันนี้อีกคำถามนะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์กี่เปอร์เซ็นต์
การที่หัวนมมีสีไม่เหมือนกันนั้นเป็นเพราะว่าร่างกายผลิตสารที่ทำให้เกิดสีแตกต่างกัน นะครับ
อืม
คือไม่ใช่เป็นเพราะว่าอย่างที่เข้าใจว่าเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว จะมีหัวนมเปลี่ยนสีเป็นสีดำ
ครับ
นี่ในฐานะผมเป็นสูตินรีแพทย์นะครับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วผู้หญิงยังไม่มีบุตรนะครับแต่งงานแล้วลักษณะของหัวนมนะฮะจากการตรวจร่างกายก็พบว่าลักษณะเป็นเหมือนกับ
อ่าฮะ อืม
ผิวทั่วๆไปคือสีอ่อน นะสีอ่อนทั่วๆไปธรรมดานั่นเอง
อืม อืมอืม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจะปัญหาจะเกิดขึ้นหลังจากมีบุตรแล้วในบางคนนะฮะเพราะระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนบางอย่างเกิดขึ้นมากทำให้สีคล้ำ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อมีส่วนเหมือนกันนะฮะ
ตาม ฮะ
อ๋อผมไม่ทราบ
ตามรักแร้ตามหัวนมตามขาหนีบนะฮะตาม
เออ
ค่ะ
บริเวณอวัยวะเพศเนี่ยสามารถสีคล้ำขึ้นได้
อ๋อ
แต่หลังคลอดแล้วจะจางลงแต่บางครั้งบางคนจางไม่เหมือนเดิมก็คือคล้ำไปแต่ไม่ได้คล้ำมากจนผิดไปจากเดิมมากเลยนะครับ
เออ อ๋อผมเพิ่งทราบเลยเนี่ย เพราะผมนึกว่าอาจจะเป็นอุปทานผู้ชายคือเห็นว่าอะไรกันหอมมาแต่อ้อนแต่ออกไม่เคยถูกแสงแดดเลยทำไมดำปื้ออย่างนี้
ค่ะ
นะฮะ
<laughs> สงสัยก็เลยเดาว่าสงสัยผ่านผู้ชายมาเยอะไม่ใช่เลยนะ
ฮะนั่นก็เป
เออ็
นความเชื่อนะฮะจากประสบการณ์หรือว่าพื้นฐานความเข้าใจอันเดิมหรือบางทีอาจจะไปเห็นในหนังฮะในหนังในวิดีโอหรือ
เออ ครับ
อืม
ปฏิทินนะฮะที่เห็น
ค่ะ
หัวนมสีชมพู แล้วก็พูดต่อกันว่าเนี่ยเป็นของ คนที่ไม่เคยผ่านผู้ชายมา
ซิง
อะไรทำนองนี้ก็เป็นความเข้าใจความเชื่อ
อื
แล้วก็ฝังใจมาตลอด
ม
อันนี้มันไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่าได้กังวล
คำถามที่สองค่ะถ้าหลังข้างนอกโอกาสตั้งครรภ์นี่สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เอาละครับ อ่า อันนี้คงดูหนังเหมือนกันนะ
ฮะ
<laughs> เลียนแบบหนังยังไงฮะ
ฮะ ตอนนี้หลังข้างนอกเนี่ยถ้าหลังข้างนอกได้หมดจดจริงๆนะ
อ่า อืม
100% อยู่ข้างนอกหมดไม่ท้อง
อ่า
แต่ความจริงแล้วเวลาปฏิบัตินั้นไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปเพราะว่า
อืม
ขออนุญาตอธิบายถึงเวลาน้ำอสุจิออกมาของผู้ชายนะจะออกมาเป็นระยะระยะเป็นช่วงนะเป็นจังหวะจังหวะจังหวะสัก
ค่ะ
3-4 ครั้งหรือ 5-6 ครั้งแล้วแต่
ตอนที่ถึงจุดสุดยอดไม่ใช่ระหว่าง
ครับ
ค่ะ
ร่วมเพศ
ครับตอนถึงจุดสุดยอด
อ่า
อือฮึ
การหลั่งน้ำอสุจิจะหลั่งมาเป็นระยะละลอกละลอก
ตึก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 
ครับงั้นช่วงแรกอาจจะมีเล็กน้อยถ้าเป็นหยดเล็กๆน้อยๆออกมาก่อนนะครับนั่นแหละฮะมีเชื้อสเปิร์มอสุจิอยู่แล้ว
อืม
ถ้าดึงออกไม่ทัน
ค่ะ
ฮะไอ้ช่วงนี้เชื้อเข้าไปได้แล้วแล้วผู้ชายคิดว่ามันยังไม่ถึงที่รู้สึกมากหรือกระตุกหรือออกมากเป็นระยะในช่วงหลังนะครับก็จะไปทำให้เชื้อเข้าไปก่อนได้
อ๋อ ครับ
คือชักมาภายนอกนั้นไม่ทัน
ไม่ทัน
นะครับคิดว่าทันความจริงแล้วไม่ครับ
คราวนี้ระหว่างการร่วมเพศเนี่ยมันมีการหลั่งของน้ำอสุจิไหมฮะสมมติถ้าเรายังไม่ถึงจุดสุดยอดเนี่ยแต่ในระหว่างร่วมเนี่ยมันเล็ดลอดมาได้ไหมครับ
ครับ ครับอันนี้ก็มีส่วนผมกำลังจะเรียนให้ทราบว่าน้ำเมือกของผู้ชายก็มีที่ลำกล้องนะน้ำเมือกก็จะออกมาตามอารมณ์ทางเพศที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
และเชื้ออสุจิที่มีอยู่ตามทางหรือตกค้างอยู่ก็ออกมาได้ด้วย
อ๋อ
ถึงแม้จะไม่มากนักแต่เวลาการตั้งครรภ์นั้นต้องการสเปิร์มเชื้ออสุจิแค่หนึ่งเดียวที่เป็นพระเอกที่เก่ง
อ่า
เขาอาจจะเป็นตัวเก่งก็ได้นะฮะ
อืม
เป็นกองทัพหน้าแล้วก็วิ่งเข้าสู่หาเป้าหมายมีสิทธิ์ที่จะท้องได้
อืม
นะครับ
ก็คือไม่ safe
ครับไม่ safe
ยังไงก็ไม่
นี่
safe
ครับ
ถ้าไม่ใช้
ฮะ
ถุงยางอนามัย
คือก็ได้ผลบ้างนะคือยังดีกว่าไม่ใช่อะไรเลยนะคือได้ผลสักอาจจะ45โทษ60 70% บางทีก็ 80% แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน ถ้าแต่งงานไปนานๆก็จะสามารถเข้าใจเกมและควบคุมเกมได้แ
อืม
อ่าครับ
ต่ถ้าพวกแต่งงานใหม่ๆหรือวัยรุ่นเนี่ยจะลำบากเหมือนกัน
อืม
อืม
มักจะพลาดได้ครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับอืม
งั้น
เอาละครับ
ไม่แนะนำนะคะมี
ไม่แนะนำ
ครับไม่แนะนำ
โอกาสที่จะพลาดมากทีเดียว
Number 5.